สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเพราะยุ่งมากๆนะคะ จนไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะ ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาเต็มตัวนะคะ พร้อมกับออฟฟิศใหม่นะคะ ซึ่งยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่าก็พยายามทำเรื่อยๆนะคะ โอเค เมย์กลับมาคราวนี้นะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นการดูดวงนะคะ ปกติ สาม คำถาม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยจะลด อ่า ตอนนี้จะลดให้เหลือ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็เมย์จะหักเงินครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นค่าครูเนี่ยไปร่วมสมทบทุนนะคะ สร้างสถานปฏิบัติธรรมเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สร้างสิ ก็คือปรับปรุงนะคะ เพราะมันมีอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าสถานเนี่ยมีอยู่แล้ว ซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่เมย์ไปมาตลอดนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานเองนะคะ วันนี้ก็กลับมาทำคลิปต่อเนาะ โอเคนะคะ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม เมย์จะทิ้งรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ของโปรโมชั่นไว้ใต้คลิปนะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ รบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเค เมย์ขออนุญาตดูดวงภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง เดือนธันวาคมนะคะ เป็นการดูภาพรวม เดี๋ยวคลิปความรักเมย์แยกให้อีกทีนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปภาพรวมให้ก่อนเนาะ ทุกด้านนะคะ การงานการเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพ แล้วก็คำแนะนำนะคะ ความรักจะแยกให้อีกคลิปนึงเนาะ โอเค ดูซิดวงชาวราศีพิจิก จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังธันวาคม โอเค ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ตัวคน ไพ่แฮงแมน ช่วงนี้คุณอาจจะประสบปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังทำอะไรกับมันไม่ได้นะคะ ความอึดอัดที่คุณจะต้องอดทน จะต้องต่อสู้นะคะ เพื่อ ไม่เชิงต่อสู้สิ เป็นช่วงที่คุณไม่ควรจะต่อสู้อะไรทั้งนั้น เป็นช่วงที่คุณจะต้องปลด ปลดปล่อยนะคะ หรือปล่อยเรื่องบางสิ่งบางอย่างให้มันผ่านไปโดยที่คุณ ไม่ทำอะไรนะคะ บางทีการนิ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ให้สถานการณ์มันผ่านพ้นไปก่อน การเสียสละบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือการเสียสละให้ใครชนะคุณนะคะ ให้ใครสัก ให้ใครสักคนได้อยู่ในจุดที่ดีกว่าคุณนะ นะ นะ ไม่ดีกว่าสิ ในจุดที่สูงกว่า ในจุดที่เขาคิดว่าเขาสูงกว่าอย่างนี้ดีกว่านะคะ อาจจะเป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับคุณตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ควรจะไป ไปตีกับใคร ไปมีเรื่องกับใครนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องนิ่งนะคะ แล้วก็มองหาจุดที่มัน เป็นความคิดนะคะ หรือเป็นไอเดีย หรือเป็นปัญหาที่มัน จะพูดยังไงดี ในมุมกลับกันอย่างนี้ดีกว่าว่า เออ ถ้า ถ้าคุณเจอลักษณะสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเป็นคนอื่นคุณจะทำยังไง นู่นนั่นนี่นะคะ อย่ามองสถานการณ์หรือมอง อ่าอะไรด้านเดียวให้มองหลายๆด้านนะคะ แล้วก็พยายามอดทน แล้วก็พยายามปล่อยวางในช่วงนี้นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ แต่ถ้าที่เมย์ดูคุณก็ทำได้ดี เพราะไพ่แฮงแมนคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ ยอมทำอะไรให้มันผ่านพ้นไปนะคะ เพื่อให้มันพ้นพ้นไปหรือหรือให้มันจบจบไป ซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณอาจจะหลังจากที่เสร็จสิ่งนี้หรือผ่านสถานการณ์นี้ไปคุณจะได้สิ่งที่ดี หรือว่าสิ่งที่คุณค่อนข้างจะพึงพอใจหลังจากนี้นะ โอเค ในเรื่องของการงานนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ มีปัญหาขัดแย้ง มีดราม่า มี challenge เข้ามาในเรื่องของการงาน บางคนอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ ดังนั้นไพ่ Hanged Man ขึ้นมาบอกว่าไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงค่ะ ปล่อยไป ปล่อยเขาไป ปล่อยให้เขาพูดอะไรก็พูดไปนะคะ เราไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับเขา เราไม่ต้องไปมีปัญหา ไม่ต้องไปหาเรื่อง ไม่ไม่ใช่ ไม่ต้องไปหาเรื่องเขาหรือไม่ใช่ จะพูดยังไงดี คือไม่ต้องไปตอบโต้เขานะคะ ก็พยายามอยู่ของเรานั่นแหละ challenge หรือมีเป็นสิ่งสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะคะ มันก็เป็นจุดที่ มันเป็น challenge ที่คุณจะต้องเข้าก้าวข้ามมันไปให้ได้ อาจจะเป็นจุดที่ทดสอบความสามารถของคุณแล้วก็ความอดทนของคุณก็ได้นะในเรื่องของการงานนะคะ อ่าเรื่องของการเงิน Eight of Wands นะคะ คุณมีโอกาสจะได้เงินจากการทำสิ่งใหม่ๆ บางคนอาจจะเปิดธุรกิจใหม่ทำธุรกิจใหม่ บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นจ็อบสองเข้ามานะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินนะคะ คุณมีโอกาสที่จะพบลู่ทางใหม่ๆในการหาเงินเนาะ เอาเป็นว่าเรื่องของการเงินดีนะคะ เรื่องของการงานถ้าคุณยังจะต้องต่อ ถ้าคุณยังต้องต่อสู้กับใครอยู่ ช่วงนี้พยายามต่อสู้โดยที่ไม่ต้องต่อสู้นะคะ ก็คือพยายามอยู่เฉยๆดีที่สุดเนาะ การเงินดีค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือจะได้มีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เอ้ยไม่จะพูดยังไงดี ลืมไปละ เอาใหม่ เอาใหม่ มีโอกาสในเรื่องของการเงินนะคะ คือมีโอกาสที่คุณจะได้หางาน เออ มีโอกาสงานใหม่ เงินใหม่ ช่องทางใหม่ให้คุณได้หาเงินนะคะ เออ มีพูดอย่างนี้ดีกว่า ขอโทษภัยด้วยนะคะ ด้วยความที่ไม่ได้อัดคลิปนานจนบางทีเบลอนะ แล้วก็ลืมแล้วต้องพูดอะไรบ้างนะคะ เขินด้วยแหละอยู่หน้ากล้องนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าการงานวุ่นวาย การเงินดีนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเรื่องของช่องทาง ช่องทางหาเงินเนาะเข้ามา ในเรื่องของความรักไพ่สี่ถ้วยนะคะ อยู่กับประสบปัญหาของการไม่พึงพอใจกัน ไม่พึงพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ สิ่งใหม่เข้ามาก็ไม่เปิดใจนะคะ ซึ่งเมย์ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่นะคะ บางคนจมปักกับอดีต จมปักกับสิ่งเดิมๆ จนกับจมปักกับคนเดิมๆที่มันจบไปแล้ว ทั้งๆที่คุณควรจะปล่อยมันไปแล้วนะคะ ถ้วยนี้มันไม่มีน้ำอีกแล้วนะคะ แล้วสวรรค์เขากำลังพยายามส่งถ้วยใหม่มาให้คุณ ส่งโอกาสใหม่ๆมาให้คุณ แต่คุณดันไม่สนใจนะคะ พยายามนะคะ อย่ามองจุดเดียว อย่ามองอะไรด้านเดียว พยายามมองหลายๆด้านดู มองหาโอกาสอื่นๆดูสำหรับคนโสดนะคะ อะไรที่ผ่านแล้วผ่านไป อย่าไปยึดติดกับมันให้มากเนาะ ส่วนคนมีคู่ตอนนี้ถ้าเจออะไรที่ไม่พึงพอใจ ไม่พอใจมันน่าเบื่อ ก็พยายามปล่อยให้มันผ่านไปบ้างนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจกับอะไรมันมากมาย ไม่ต้องไปหาเรื่องกันทะเลาะกันทุกวัน ถ้าเจอบางมุมที่ไม่ไม่ไม่ค่อยโอเค หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจคุณ บางที คุณอาจจะต้องปล่อยไปบ้างนะคะ ช่วงนี้สำหรับความรักของชาวราศีพิจิกนะ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามคลิปความรักต่อไปนะคะ อันนี้มันเป็นภาพรวมก่อนเนาะ โอเค ต่อไปไพ่สามไม้เท้านะคะ ในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้สุขภาพค่อนข้างจะดีนะคะ ระวังในเรื่องของข้อนิดนึง หรือการปวดกล้ามเนื้อนะคะ อาจจะทำอะไรหนักเกินไปบางคนจะนั่งยืนหรือนั่งหรือทำอะไรที่มันอยู่ในท่าเดียวนานเกินไป พยายามขยับเขยื้อนร่างกายบ้างนะคะ อย่า อย่าให้กล้ามเนื้อมันยึดนะคะ เพราะมีโอกาสที่กล้ามเนื้อมันจะยึดมันจะตึง พยายามยืดเหยียดบ้าง แล้วก็เปลี่ยนท่าทางบ้างนะคะ นอกจากนั้นไม่มีอะไรให้น่าห่วงในเรื่องของสุขภาพเนาะคำแนะนำนะคะ Queen of Cups ช่วงนี้นะคะ พยายามมีความสุขนะคะ พยายามหาอะไรเติมเต็มตัวเอง หากิจกรรมที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่นนะคะ คุณมีถ้วยเนี้ยอยู่ในมือ คุณถือถ้วย คุณถือความสุข คุณถือหัวใจของคุณอยู่ คุณถือหัวใจของตัวเองอยู่นะคะ ไม่ต้องไปหาความสุขจากใคร เป็นช่วงที่คุณจะต้องหาความสุข หาความมั่นใจ หาความเชื่อมั่นให้กับตัวเองเนาะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ดังนั้นพยายามนะคะ อย่าเอาความสุขหรือความอนาคตตัวเองไปผูกมัดกับใครนะ อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะคะ คาดหวังกับตัวเองดีกว่านะคะ เพราะบางทีคนอื่นเราไม่สามารถจะคาดหวังได้ เราไม่สามารถจะควบคุมเขาได้ ดังนั้นการคาดหวังจากตัวเองอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ หาอะไรทำให้มันเติมตัวเองได้ในมากขึ้นทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะพบความสุขที่แท้จริงในในอีกไม่นานนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะโอเค ต่อไปจะเป็น Oracle Card นะคะ จะเป็นเมย์ขออนุญาตหยิบสามใบนะคะ ในเรื่องของความรักให้กับชาวราศีพิจิกนะ Separation นะคะ มีบางคนยังไม่ลืมคนเก่าจริงๆด้วยนะ ยังเจ็บยังเสียใจอยู่นะคะ Make the effort Make the effort นะคะ Great love Great love is worth taking the step you are guided to take นะคะ Chemistry, there is strong magnetic mag magnetic attraction here.
โอเค ชาวราศีพิจิกคะ คนโสด Time apart from your partner is on horizon หมายว่า สิ่งเก่าๆเนี่ยที่มันจบไปแล้วเนี่ย ให้มันจบไปนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ที่คุณค่อนข้างจะดึงดูดกันและกันเนาะ คุณชอบเขาเขาชอบคุณ แต่ว่าคุณอาจจะต้อง เคลียร์ energy คนเก่าไปก่อนนะคะ พยายามมองหาโอกาสใหม่ๆเนาะ แล้วก็พยายาม make the effort ก็คือ พยายามลองเข้าไปจีบดูซิ ลองเข้าไปคุยดูซิ อย่าเอาแต่นั่งรอนะคะ อย่าเอาแต่จมกับอะไรเก่าๆ เพราะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่ มีโอกาสจะพัฒนาได้ไปหน้าในอนาคต แล้วก็เป็นคนที่คุณก็ชอบเขา เขาก็ชอบคุณ มีโอกาสที่จะได้สมหวังกับความรักสักทีที่มันไม่ใช่รักข้างเดียวนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกหลายๆคนอาจจะมีรักข้างเดียวอยู่ดังนั้น ไปรักคนที่เขารักเราหรือสนใจเราดีกว่านะคะ สมมติอามีคนเข้ามาชอบคุณยังไม่ชอบเขาก็ไม่เป็นไร มันยังไงมีโอกาสข้างหน้าเนี่ยคุณกับเขา คุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ ใจตรงกันนะคะ อย่าเพิ่งท้อถอย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งถอดใจเรื่องของความรักสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ พยายามหาเวลาทำอะไรทำร่วมกันนะคะ พยายามเติมความหวานกันบ้าง ดึงความเป็นเด็กในตัวเองออกมาให้ให้ให้ chemistry หรือว่า energy หรือหรือหรือเรียกว่าไงความรู้สึกที่มันหายหายไป ได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มีโอกาสที่ความรักจะได้กลับมาเติมไฟ อ่ะจะได้ความรักเนี่ยจะได้กลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับ คนมีคู่นะของชาวราศีพิจิก โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ ก็อยากอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย